นี่แหละคือมาตรฐานศิลปินดังระดับโลกแบมแบมกันพิมุกภูวกุลค่ะ ขึ้นโชว์พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ณ ราชมังคลากีฬาสถานประเทศไทย แบมแบมได้ขึ้นโชว์ที่ ห้า นะคะ ได้นำเพลง Wheels Up ค่ะมาขึ้นโชว์ในพิธีเปิดครั้งนี้ กับการแสดงทำให้แฟนคลับขนลุกเป็นอย่างมากเลยค่ะ นี่แหละสมกับมาตรฐานศิลปินดังระดับโลก เสน่ห์ออร่าเต็มเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ กับการแสดงณบ้านเกิดนะคะ แบมแบมมากับลุคผมดำนะคะ ลุคการแต่งตัวคือเตรียมตัวมาดีมากๆ ให้ความรู้สึกกลิ่นอายความเป็นประเทศไทย สีเหลืองทองอลามบวกกับสีดำนะคะ ก่อนขึ้น stage แบมแบมก็ได้มีการมาโพสต์ X หรือ Twitter นะคะบอกว่าจะได้เห็นว่ามีการเปิดไฟตอนผมโชว์ ผมขอให้ไม่เปิดได้ไหมครับ ผมอยากเคารพแล้วก็อยากให้ทุกคนเคารพกฎของงานนะครับ ไม่ว่าทุกคนจะนั่งที่ไหน ผมรับรู้กำลังใจจากทุกคนแน่นอนครับ ขอบคุณที่อยากเป็นกำลังใจให้ ให้ผมในทุกวิธีนะครับ พรุ่งนี้เจอกันครับ ผมจะทำให้ประเทศไทยภูมิใจ แบมแบมค่ะ ได้เคยนำเพลง Wheels Up นี้นะคะ ไปขึ้นโชว์การแสดงการแข่งขันบาสเกตบอลของ เอ็น บี เอ ค่ะ ในช่วง Half Time Show นะคะ ในฐานะ Global Ambassador ของ Golden State Warriors ทีมบาสเกตบอลระดับโลกมาแล้วค่ะ พร้อมกับสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการแสดงบนเวที เอ็น บี เอ Halftime Show นะคะ ในฐานะศิลปิน K-pop คนแรกมาแล้วค่ะ ครั้งนี้ณประเทศไทยบ้านเกิดนะคะ ขนลุกอันสุดยอด มาดูชาวเน็ตทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติดูบ้าง รายยาวกับความภาคภูมิใจขนาดนี้เลยค่ะ แล้วคือโชว์การแสดงคือดีมาก สิบเต็มสิบ เก่งมากเลย เก่งที่สุดโคตรจะภูมิใจ ภูมิใจมากเลยครับ ยอดเยี่ยมมากๆ เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา แม่กรี๊ดเผื่อคนอื่นแล้วนะคะลูก หนูทำให้เส้นเสียงของแม่วันนี้พังเลยค่ะ วันนี้การแสดงคือดีมากๆเลยครับแบมแบมเก่งมากเลยครับแบมแบม ภูมิใจในตัวน้องสุดๆ น้ำตาจะไหลตั้งแต่ได้ยินเสียงน้องแล้ว พวกเราภูมิใจในตัวคุณมากเลย แบมแบมเก่งมาก แบมแบมเก่ง ความภาคภูมิใจของคนไทย แล้วก็ภูมิใจในตัวแบมแบม เป็นโชว์ประวัติศาสตร์ที่น่าประทับใจที่สุด เซอร์ไพรส์ที่แบมแบมร้องเพลงไทยด้วย เสียงหวานละมุนไพเราะมากๆเลย ชุดนี้สะกดเป็นอย่างมากเลย สีทองสีดำเข้ากันได้อย่างลงตัว ในงานนี้คุณอยู่ในโหมดนักรบอย่างเต็มตัว สำหรับ Wheels Up สุดยอดมาก เป็นการแสดงที่มีความมั่นใจ คุณอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครสามารถลบคุณออกได้ เก่งมากๆเลยแบมแบม น้ำตาจะไหล เป็น Wheels Up ที่ฮึกเหิมสะกดคนดูทั้งสนาม ภูมิใจในตัวแบมแบมมากๆ พวกเราภูมิใจในตัวคุณ ความภาคภูมิใจของคนไทยเก่งแล้วก็ดีใจที่เห็นเวทีระดับอาเซียนในศิลปินดังระดับโลกมาขึ้นโชว์แบบนี้ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรที่สุด So proud of you แบมแบม ภูมิใจในตัวแบมแบมที่สุด วันนี้หล่อมาก ความสามารถก็สุดยอด ทำถึงมากเอาอยู่ประทับใจ สมกับเป็นศิลปินดังระดับโลก ดนตรีฮึกเหิม โคตรมันโคตรจึ้ง ภูมิใจเป็นโชว์การแสดงที่มีพลังมาก เหมาะกับซีเกมส์แบบนี้สุดๆ ยกให้เป็นเจ้าชายไทยแลนด์ ประทับใจวิวส์อัพมากๆ พวกเราภูมิใจในตัวแบมแบม It's a Star เป็นเกียรติแล้วก็เป็นศักดิ์ศรีของประเทศไทยอย่างแท้จริง Good job แบมแบมเก่งมากๆ ภูมิใจในตัวน้องสุดๆ โคตรจะภูมิใจในตัวแบมแบมเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยมาก เป็นค่ำคืนที่แสนไปด้วยความสุขแล้วก็ความภาคภูมิใจในตัวแบมแบม ภูมิใจในตัวแบมแบมที่สุดเป็นงานเปิดซีเกมส์ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินี คือเกียรติยศอันสูงสุดของศิลปินแล้ว แบมแบมทำได้ดีมากๆ ความภาคภูมิใจในตัวน้องสุดยอดมากเลยครับ ตื้นตันสุดๆ เป็นโชว์ที่มีพลังสุดยอด so proud of you แบมแบมภูมิใจในตัวแบมแบมที่สุด คือความ Impact สะกดศิลปินดังระดับโลก ออกงานต่างประเทศมากมาย ระดับโลกไม่ใช่ระดับตำบลคือแบมแบมเก่งที่สุด ขนลุกมากโชว์ทำได้ดีตลอดไม่เคยรู้สึกผิดหวังตื่นเต้นทุกรอบเลยล่ะ แบมแบมเก่งมาก ทีมงานก็เก่งขอบคุณสำหรับการแสดงที่น่าตื่นเต้น อิ่มเอมหัวใจที่สุดในวันนี้ พลังงานของแบมแบมคือตีแผ่ไปทั่วสนามราชมัง ไม่ใช่แค่เก่งนะ แต่คือบารมีของแท้ สมกับเป็นเจ้าชายเมืองไทยภูมิใจที่สุด โชว์นี้ดีมาก เต็มสิบให้ล้านเลยครับ ภูมิใจในตัวคุณมากเลยแบมแบมเก่งที่สุด การแสดงไม่เคยทำให้แฟนคลับ ผิดหวังเลยสักครั้ง ชุดของแบมแบมวันนี้คือเจิดจรัสเป็นอย่างมากเลยนะ ไม่จมไม่หายดูแล้วดูมีพลังยิ่งใหญ่น่าเกรงขาม เรื่องแฟชั่นดีไซน์เวทีกว้างเท่าสนาม ในไฟสลัวสลัวแบบนี้ แต่การแสดงคือไม่กลบคือโดดเด่นแบมแบมคือที่สุดทำให้คนไทยคือไปเทรนทั่วโลกแฮชแท็กแบมแบมไปเทรนทั่วโลกสุดยอดมากร่างทองมากจริงๆ เนื่องจากเวทีแล้วก็เพื่อนการแสดงคือช็อกกันหมดเลยนะ เพราะว่าเสียงกรี๊ดของแบมแบมคือดังมากๆ แอบถ่ายมาแบบสั้นๆ คือการแสดงเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุดยอด โชว์ที่ได้ดีมากๆเลยล่ะ แสงสีเสียงจัดเต็มร้องเพลงไทยคือเสียงหวานมากๆ ภูมิใจทำถึงมาก stage ดังระดับโลกของจริง บันทึกหน้าประวัติศาสตร์แห่งความภาคภูมิใจของประเทศไทย แบมแบมกันพิมุก เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยมาก ตอนแบมแบมมาออกหน้า stage คือบรรยากาศเปลี่ยนไปเลยนะ Boost Energy กู้บ้านกู้เมืองมากเวอร์เสียงกรี๊ดคือดังมากๆ กล้องจุลทรรศน์ของเกตตี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังสวยงามมาก จะไม่ให้ภูมิใจในตัวแบมแบมได้ยังไง ศิลปินเคป๊อปคนแรกที่ไปขึ้นโชว์ของ เอ็น บี เอ ในฐานะ Global ของทีม Golden State Warriors เลยนะ มาเปิดซีเกมแบมแบมเสียงกรี๊ดดังมาก ภูมิใจในตัวแบมแบมสุดๆ เป็นเกียรติเป็นศรีเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยมาก นี่ก็เป็นแค่คอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นนะคะ คือเยอะมากๆเลยละค่ะ แต่ที่แน่ๆคือแบมแบมคือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศค่ะ